คุณกำลังฟัง podcast ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
สิ่งที่เน้นย้ำในขณะนี้ไม่อยากให้ลูกจ้างไปตั้งประเด็นตรงที่ว่าศาลจะต้องพิพากษาให้เป็นเงินเท่านั้นเป็นวิธีของศาลศาลจะดูอะไรบ้างนะครับในมาตรา สี่สิบเก้า เนี่ยศาลบอกว่าก่อนที่ศาลจะกำหนดเนี่ยศาลจะคำนึงถึงเรื่องเกี่ยวกับกรณีของอายุของลูกจ้างด้วยว่าอายุมากน้อยเพียงใดระยะเวลาในการทำงานของลูกจ้าง ความเดือดร้อนของลูกจ้างที่ได้รับจากการถูกเลิกจ้างนั้นนะครับมูลเหตุแห่งการเลิกจ้างต่างๆเป็นสิ่งที่ศาลสามารถนำมาพิเคราะห์ได้ว่าเป็นธรรมหรือไม่และควรจะกำหนดค่าเสียหายเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งตามที่นำเรียนไปว่าก็มีแนวทางนะครับคนที่ศึกษากฎหมายแรงงานนั้นก็จะใช้ ประสบการณ์และก็แนวทางที่เคยเรียนรู้กันมาเนี่ย กำหนดค่าเสียหายคร่าวๆได้ว่าควรจะเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้อยากให้ศึกษาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้ผมขอถามอาจารย์เพิ่มเติมนะครับอาจารย์อธิบายในส่วนของรัฐวิสาหกิจว่าหากมีเรื่องพิพาทเรื่องนี้ทางถ้าในส่วนของพนักงานรัฐวิสาหกิจอยากจะให้รับเข้ากลับไปทำงานเหมือนเดิมมากกว่า
ส่วนใหญ่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะความกดดันมันมีน้อยใช่ไหมครับเพราะว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยเขาบริหารจัดการโดยบอร์ด
ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
เอาง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดภาคเอกชนเนี่ยโดยนายจ้างซึ่งเป็นเจ้าของเลยมันเป็นการปะทะกันโดยตรงเลยระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างแต่เกิดรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันเป็นโดยทักษะของลำดับในการบังคับบัญชาของคณะกรรมการ ก็จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามระยะเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย ความกดดันมันมีระยะจำกัดได้แต่ภาคเอกชนเนี่ยนายจ้างเขาไม่ได้เปลี่ยน
ครับ ครับ
จนกว่านายจ้างจะเลิกจ้างอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ลูกจ้างจะกลับเข้าไปทำงานเนี่ยศาลมองว่าน่าจะเป็นทุกข์มากกว่าสุขแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องธุรกิจนั้นไม่กังวลประเด็นนี้
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็จะมาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับอาจารย์เมื่อนำเรื่องขึ้นสู่ศาลแรงงานแล้วมีคำพิพากษาแล้วก็จะมาสู่เรื่องของการบังคับคดีในการบังคับคดีเนี่ยครับมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับในการบังคับคดีหลังจากมีคำพิพากษาศาลแรงงานแล้ว
ก็เป็นกรณีของการบังคับคดีแพ่งทั่วๆไปนะครับก็เมื่อศาลพิพากษาแล้วเนี่ยนายจ้างก็ต้องปฏิบัติตามคำพิพากษานั่นแหละผมอยากผมอยากจะให้ให้เนื้อหาสาระความรู้ของผู้ฟังตรงนี้อยากให้นายจ้างปฏิบัติถ้าเกิดมีคำพิพากษาออกมาแล้วเพียงแต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของดอกเบี้ยและเงินเพิ่ม ตรงนี้ก็ระวังนิดหนึ่งนะครับว่าในการฟ้องเนี่ยอย่าลืมว่ามันมีเรื่องประเด็นนี้ด้วยแต่แน่นอนแล้วเมื่อศาลพิพากษามาแล้วเนี่ยก็จะต้องไปตามสิ่งที่ศาลควรที่ศาลวางมาตรฐานไว้อย่างเป็นเช่นนั้นนะครับไม่อยากให้ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้กระบวนการ ชะลอบังคับและให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดทุกข์อย่างเงี้ยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นนะครับไม่อยากให้เรียนรู้หรือซึมซับแนวทางนั้นเลยอย่างเงี้ย
คิดว่าวันนี้น่าจะครอบคลุมครบทุกประเด็นนะครับที่สามารถจะให้ความรู้นะครับกับคนที่ทำงานทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในภาคเอกชนภาครัฐวิสาหกิจนะครับได้มีความรู้เบื้องต้นได้มีความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ในการปฏิบัติงานต่างๆนะครับเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับหรือข้อบังคับการทำงานที่มีบัญญัติไว้นะครับของแต่ละสถานที่นะครับ วันนี้ก็ผมนะครับในฐานะพิธีกรนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์มากนะครับที่มาให้ความรู้ทางกฎหมายแรงงานในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.